สวัสดีครับ วันนี้เรามาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการคูณการหารนะครับ ซึ่ง ตัวเลขหนึ่งตัวสามารถเขียน นะครับเลขคูณกันได้ อย่างไรบ้างมาดูตัวอย่างกันนะครับ เรื่องนี้นะครับจะเป็นพื้นฐานเพื่อนำไปเรียนต่อในเรื่องของการหาคอรนอนะครับ การหาหอรมอนะครับ การหารลงตัวนะครับ เรื่องตัวประกอบอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูเลยนะครับ ข้อ1นะครับบอกว่า เติมตัวเลขลงใน สี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราเติมตัวเลขลงในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะครับ เราจะเห็นว่า 32 นะครับ เท่ากับ 8 คูณกับอะไร นะครับ 32 เท่ากับ 8 คูณกับอะไร อย่างนี้นะครับ แบบฝึกหัดชุดนี้เป็นแบบฝึกหัดพื้นฐานนะครับง่ายๆ ความยากอยู่ที่ระดับป.6 นะครับ ก็ มีวิธีการคิดหาคำตอบได้หลายแบบนะครับตรงนี้นะ ในสำหรับข้อหนึ่งใหญ่นี้ก็คือ อันนี้เราจะคิดแบบง่ายๆเลยก็ได้นะครับ ก็คือหาตัวเลขมาคูณ ถ้าตัวเลขมันมีค่าน้อยนะครับ เราก็สามารถคิดในใจได้เลย ก็คือ พื้นฐานที่นำมาตอบก็คือแม่สูตรคูณใช่ไหมครับ เช่นข้อ1เนี่ย32 เท่ากับ 8 คูณกับอะไร เราก็ท่อง 8 อะไรได้ 32 8 1 เป็น 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 เห็นไหมนักเรียน นั่นก็จะได้ตอบคำตอบก็คืออะไรครับ ก็คือ 4 นะครับ ถ้าเราคิดให้มีหลักการนักเรียนนะ 32 นะครับ เท่ากับ 8 คูณกับอะไรนะครับ คิดแบบแก้สมการเลยนะ แบบนี้นะครับ ตามหลักสมการแล้วนะครับ 8 คูณกับค่าที่เราต้องการค่าอะไรนะครับ ให้เราย้าย 8 ตัวนี้มาหาร 32 นะครับ นั่นคือในสมการในข้อที่ 1 นี้นะครับ เราอาจจะเขียนได้ว่าเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ เท่ากับ 32 ส่วน 8 นั่นเอง ซึ่ง 8 อะไร 32 ก็คือ 8 4 32 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือ 4 นั่นเอง นะครับ เขียนใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคิดแบบง่ายๆ หรือคิดแบบถูกต้องตามหลักสมการก็ได้เนาะ ครูเฉลยเลยนะครับ 8 อะไรได้ 32 8 4 32 ข้อ 1 ตอบ 4 นะครับ ข้อ 2 45 เท่ากับ 45 เท่ากับ อะไรคูณได้ 3 นะครับ วิธีคิดก็คือนักเรียนก็เอา 45 หาร 3 นะครับ 45 หารด้วย 3 นะครับ 3 อะไรได้ 45 นะครับ 45 หารตาม 3 นะครับ 3 1 เป็น 3 นะครับ เหลือ 1 ใช่ไหมครับ เหลือ 5 3 5 15 นั่นคือ 45 หาร 3 ได้ 15 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 15 ข้อ 3 นะครับ 108 เท่ากับอะไร คูณกับ 12 108 เท่ากับอะไรคูณกับ 12 นะครับ 12 12 เป็น 108 ใช่ไหมครับ โอ้ไม่ใช่สิ 12 12 เป็น 144 ใช่ไหมครับ 12 อะไรครับ 12 9 ใช่ไหมครับ ข้อนี้ก็ตอบ 9 อันนี้นักเรียนท่องแม่สูตรคูณได้ก็ตอบได้ทันทีเลยนะครับ ก็ได้ 9 นะครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ 100เท่ากับ4คูณอะไร นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขง่ายๆนะครับ4อะไรครับ4สลึงใช่ไหม1สลึงก็คืออะไร25สตางค์นะครับ นั่นก็คือ4คูณ25เท่ากับ100ข้อ4จึงตอบ25นะครับ ข้อที่5 90เท่ากับ6คูณอะไรนะครับข้อนี้ก็คือ สี่เหลี่ยมตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ90หารด้วย6นะครับ อาจารย์ก็ตัดเลยนะครับ หารสั้นตัดทอนเนาะ2 3เป็น6กูใช้แม่น้อยๆนะครับ2 4 15 3 1เป็น3 3 1เป็น3 3อะไรครับ3 5 15เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ15ข้อ5ตอบ15นะครับ ต่อไปข้อ6นะครับ117เท่ากับ9อะไรคูณกับ9นะครับ วิธีการคิดก็คือ สิ่งที่เราต้องการหาก็คือ117หารด้วย9นะครับอันนี้มันเป็นหลักการแก้สมการนักเรียนนะก็คือ117เท่ากับอะไรคูณกับตัวนี้2ตัวนี้คูณกันนะครับเมื่อเราต้องการหาตัวที่เหลือเราก็ย้ายตัวที่นี้มันคูณอยู่นะครับย้ายมาหาร นะครับนี่เขาเรียกว่าการแก้สมการนักเรียนนะเป็นวิธีมาตรฐานนักเรียนนะ เพราะฉะนั้น สำหรับข้อที่6นี้นะครับ สี่เหลี่ยมเราก็จะเท่ากับ117หารด้วย9นะครับ อะไรก็หารเลยนะครับ9 9 1เป็น9ก็ครูตัดแม่9เลยนะ9 1เป็น9 9 1เป็น9 10 11เหลือ2 9 3 27นะครับ ข้อ6จึงตอบ13แบบนี้อ่ะ มาสรุปนิดนึงนะครับนักเรียนจะเห็นว่าวิธีการคิดสำหรับข้อนี้นะครับถ้าเป็นตัวเลขง่ายๆเราก็ท่องแมสคูลเลยนะครับเช่นข้อ1 32เท่ากับ8คูณกับอะไร8 4 32ก็เติม4ลงไปนะครับข้อ2 45เท่ากับอะไรคูณด้วย3นะครับก็3คูณกับ15นะครับก็เติม15ลงไป ข้อที่3นะครับ108เท่ากับอะไรคูณด้วย12นะครับ12 9เป็น108เห็นไหมถ้าเลขน้อยๆท่องแม่สกุลตอบได้เลยเติมได้เลยไม่ต้องทดนะครับคิดในใจได้เลย ข้อ4นะครับ100เท่ากับ4คูณกับอะไรก็4คูณ25นะครับเป็นตัวเลขที่นิยมบ่อยๆข้อที่5นะครับ90เท่ากับ6คูณอะไรเห็นไหมตัวเลขเริ่มแปลกๆหมายความว่าตัวเลขที่เราไม่คุ้นนะครับ ทีนี้เราก็ต้องคิดแบบพิเศษนะครับเนาะวิธีการคิดก็คือเราก็ ย้าย6ตัวนี้มาหาร90นะครับเห็นไหมครับก็เป็น90หาร6นะครับก็ได้คำตอบเป็น15เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราต้องการก็คือ15นั่นเอง นะครับข้อที่6 117เท่ากับ อะไรคูณกับ9ทำยังไงเราก็ย้าย9มาหารนะครับมันคูณอยู่ย้ายมาหาร ก็เป็น117หาร9นะครับก็ได้13จึงตอบ13นะครับนี่ก็คือ เป็นเรื่องของการคูณนะครับแบบฝึกหัดชุดนี้ก็คือหมายความว่าทำให้นักเรียนรู้ว่าตัวเลข1ตัวสามารถเขียนแยกออกมาเป็นหลายๆตัวได้ในรูปการคูณกันนะครับซึ่งถ้าเราเขียนแยกออกมาในรูปของ จำนวนเฉพาะเราจะเรียกว่าการแยกตัวประกอบนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานในเรื่องของการคูณและการหารนะครับ มาดูข้อต่อมานะครับอันนี้ให้โยงเส้นจับคู่ผลลัพธ์นะครับ เดี๋ยวผมจะทดไว้ด้านข้างนะครับเราก็โยงเส้นทีเดียวเลยนะครับมีหลายข้อ89 หารด้วย 7 นะครับ89 หารด้วย 7 นะครับอันนี้ได้เท่าไหร่หารลงตัวไหมเดี๋ยวเรามาโยงเส้นทีเดียวเลยนะครับ32 หาร 9 62 หารด้วย 6 50 หารด้วย 4 นะครับแล้วก็ 96 หารด้วย 12 นะครับ คุณจะคิดไว้ด้านข้างนะครับ89 นะครับ หารด้วย 7 นะครับ เราก็ เราจะเห็นว่ามันเป็นเศษเกินใช่ไหม89 หาร 7 7 1 เป็น 7 ใช่ไหมครับ7 1 เป็น 7 7 1 เป็น 7 7 อะไรได้ 19 ไม่มีนะครับ ก็7 70 เป็น 70 71 เป็น 77 72 เป็น 72 ใช่ไหมครับ เราหารดูเลยนะ ก็ ครูตั้งหารก่อนดีกว่า 89 หารด้วย 7 7 1 เป็น 7 เหลือ1ลบ9นะครับ7อะไรได้ 19 7 2 14 7 3 21 7 2 14เหลือเศษเท่าไหร่ครับ19ลบ14เหลือ 4 5 6 7 8 9 เหลือ 5 นะครับแสดงว่าเหลือเศษ5นั่นมันก็คือ 12 เศษอะไรครับ เศษ5ส่วน7นะครับ อันนี้นักเรียนอาจจะคิดในเศษกระดาษนะครับพอดีอาจารย์อยากคิดให้ชัดเจนนะครับเลยจับหารอย่างนี้ เพราะฉะนั้น89 หารด้วย 7 ก็ได้ 12 เศษ5ส่วน7นะครับได้ 12 ก็คือเศษ 5 นั่นเอง 12 เศษ 5 นะครับ อันต่อมานะครับ32 หาร 9ตัวเลขนี้มีค่าน้อยนะครับ32 หาร 9ครูเขียนไว้ด้านข้างนะครับก็คือเอานี้มาเขียนอย่างนี้นะครับ เนาะทดไว้ด้านข้างเดี๋ยวเรามาโยงทีเดียวเลยนะว่าอะไรตอบอะไรเนาะ32 หาร 9 นะครับ 9 9 1 เป็น 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 3 27 แสดงว่า 3 นะครับ 27 28 29 30 31 32 เศษ5ส่วน 9 ก็คือ 3 3 นะครับ เศษ 5 นั่นเอง นะครับ ผลลัพธ์นะ 3 เศษ 5 นะครับ ต่อมา 62 หาร 6 62 หาร 6 นะครับ 60 เป็น 60 61 เป็น 66 ใช่ไหม 60 เป็น 60 ก็เหลืออะไรครับ เหลือ 2 10 เศษ2ส่วน 6 นะครับ คนนี้ได้ 10 เศษ2ส่วน 6 ข้อต่อมาครับ50หาร4อันนี้ครูทดไว้ด้านข้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาโยงเส้นทีเดียวเลยทั้งข้อเลยนะครับ50หาร4ได้เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ50ส่วน4 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 42เป็น48ก็เป็น12เศษ2ส่วน4ใช่ไหมครับ48 49 50โอเคอันต่อมาครับ ตัวสุดท้ายนะครับเหตุอันสุดท้าย96หารด้วย12 96หารด้วย12 12 5 6 10 12 6 72 12 7 84 12 8เป็น96 12 8เป็น96ได้8พอดี โอเคต่อไปเรามาโยงเส้นตอบนะครับว่า อะไรคืออะไร แต่ละข้อนะครับ อาจารย์ลองย่อให้มันพอดีเนี่ย จะได้เห็นความสัมพันธ์ทั้งหมดทุกตัวนะครับ อ้าวแสดงว่า89หาร7ในข้อ1นะครับได้12เศษ5นะครับ นักเรียนก็โยงเส้นเลย12เศษ5นะครับ ก็โยงเส้นมาปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวครูขีดให้ตรงนิดนึง ปึ๊บนะครับ อันต่อมาครับ32หาร32หาร9นะครับ32หาร9ได้3เศษ5นะครับ ดูตรงนี้นักเรียนนะ นี่คือผลหารนี่คือเศษนะครับ3เศษ5นะครับ ก็3เศษ5อยู่ไหนเอ่ย3เศษ5นะครับ โอเคนะครับ อันต่อมาครับ62หารด้วย6นะครับ ก็ได้10เศษ2นะครับ10เศษ2อันนี้ครูเขียนเป็นจำนวนคละชัดเจนนะครับ10เศษ2นักเรียนก็10เศษ2อันต่อมาครับ50หาร4นะครับ นักเรียนก็จะได้อะไรครับ2 12เศษ2นะครับ12เศษ2 12เศษ2อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่เอง และอันสุดท้ายนะครับ96หารด้วย12ได้8ลงตัวพอดีนะครับก็คืออันนี้ โอเคเป็นอันเสร็จสำหรับข้อนี้นะครับอันนี้ให้โยงจับคู่ผลหาร นะครับก็เป็นการหารธรรมดาเนาะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นจำนวนคละนะครับได้ ต่อมามาดูพื้นฐานนะครับว่า ประโยคที่ให้มานี้ถูกต้องหรือเปล่าอย่างไรนะครับ จงเขียนเครื่องหมายถูกนะครับ ลงในสี่เหลี่ยมนะครับหน้าข้อที่ถูกต้องแล้วก็เขียนผิดนะครับหน้าข้อที่ผิดพร้อมทั้งแสดงเหตุผล นะครับ ข้อ1นะครับจำนวนนับที่หาร30ได้ลงตัวมีเพียง2 3 5 10เท่านั้นนะครับไม่ดูประโยคนะ ใช่ไหมนี่2 3 5 10เท่านั้นนะครับ อันนี้จำนวนนับที่หาร30ได้ลงตัวนะครับ นักเรียนคุ้นไหมจำนวนที่หารทุกตัวได้ลงตัวคืออะไรครับตัวแรกก็คือ1นั่นเองนะครับข้อนี้เราอ่านดูแค่นี้เราก็รู้แล้วว่า2 3 5 10เท่านั้นนะครับอันนี้แทบไม่ต้องคิดเลย นะครับแสดงว่าอะไรครับผิดเพราะว่ามันต้องมี1ด้วยเพราะว่า30หาร1ได้ลงตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ คำตอบคือผิด นะครับ ผิดนะครับอ่ะเรามาดูข้อความที่ว่า เราจะใส่เหตุผลนะครับอย่างไรลงไปนะครับ อันนี้ก็คือ เหมือนที่คุณอธิบายเมื่อกี้นะครับก็คือ ที่มันผิดเพราะว่ามันบอกว่ามีแค่อะไรครับ2 3 5 10เท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าตัวเลขที่มันหาร 30ได้ลงตัวนะครับ จำนวนที่หาร30ได้ลงตัวเขาเรียกว่าอะไรครับตัวประกอบของ30เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาหาตัวประกอบทั้งหมดของ30ก่อนว่ามีกี่ตัวนะครับเราได้ตอบเหตุผลที่ครบถ้วนนะครับ ทีนี้อ่ะวิธีการทำที่เราใช้นะครับอ่ะ ตัวประกอบของ30ใช่ไหม คืออะไรบ้างนะครับเราจะคุ้นชินกับวิธีการคิดแบบเป็นคู่ใช่ไหมครับอันดับแรกคือ1กับอะไรครับ1กับ30ต่อไป2กับอะไรครับ2กับ15 3ได้ไหม3กับ10ใช่ไหมครับ3กับ10 4ไม่ได้ใช่ไหมครับ4หาร30ไม่ได้ไม่ลงตัว5กับอะไรครับ5กับ6นะครับ ก็มีตามนี้นะครับอ่ะไหนครูใส่คอมมานิดนึง นี่คือตัวเลขที่หารอะไรได้ครับ ที่หาร30ได้ลงตัว ที่เราเรียกว่าตัวประกอบนะครับนั่นเอง เพราะฉะนั้นจำนวนที่หาร30ได้ลงตัวมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8มี8จำนวนนะครับ มี8จำนวนก็คือ มี8จำนวนนะครับก็คือตามนี้เลยนะครับ1 1 2 3 5 6 10 15และ30นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องที่บอกว่ามีเพียง2 3 5และ10เท่านั้น นะครับ อ่ะ เพราะว่ามี หลายตัวที่หาร2 30ได้ที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับก็คือมี1มีที่ไม่ใช่2 3 5 10มีอะไรบ้างก็มี1มี6มี15ใช่ไหมครับ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยนะครับเช่น แต่บรรทัดล่างคือมีทั้งหมดเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบผิด นะครับอาจารย์เขียนอธิบายเพิ่มเติมว่าเหตุผลเป็นอย่างไรนะครับเนาะ ข้อ2นะครับถามว่า2 3 4 5 6 2 3 4 5 4 6 9 12 สามารถหาร 36 84 100 ได้ลงตัวทุกจำนวนหรือไม่ นะครับได้ลงตัวทุกจำนวน ข้อความนี้ถูกหรือไม่นะครับข้อนี้ก็คือเราต้องทดสอบนะครับ2 3 4 6 9 12เนี่ยทั้งหมดเลยเอามาหารตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันหารลงตัวไหมถ้ามีตัวไหนหารไม่ลงตัวนะครับแม้แต่หนึ่งตัวเราก็จะตอบว่าอะไร ผิดนะครับถ้าหารลงตัวครบทุกตัวเราก็จะตอบว่าอะไรครับ ตอบว่าถูก แบบนี้นะครับ เราก็ทดสอบ นะครับ อ่ะ ครูก็ลองทดสอบเราก็เขียนเลยนะครับค่อนข้างจะยาวเวลาเราคิดนักเรียนนะ อ่ะ ก็ครูเขียนไปตามที่ว่างเลยนะครับ36หาร2อันนี้ลงตัวใช่ไหมครับก็คือได้เท่าไหร่ครับ ได้18ใช่ไหมลงตัว อ่ะ36หาร3อ่ะครูทดสอบทีละแถวแล้วกันเนาะ36หาร3ก็3 1เป็น3 3 2เป็น6ลงตัว36หาร4 4 1เป็น4 4 5 20 4 6 4 4 8 3 2 4 9 36ลงตัว ต่อไป36หาร ไม่ใช่36สิ ใช่แล้วนักเรียน36หาร4แล้วต่อไปหาร6ใช่ไหม ได้เท่าไหร่ครับได้6เอาลงตัวอีกแล้วต่อไป36หาร9ใช่ไหมครับ9 4 36ลงตัว36หาร12 12 3 36นะครับลงตัวโอเค36นี่หารลงตัว นะครับหารจำนวนที่โจทย์กำหนดให้มาลงตัวทุกอัน นะครับต่อไปก็ทดสอบด้วย84นะครับทดสอบด้วย108นะครับก็คือทดลองหารดูนะครับเพื่อจะพิสูจน์ว่าข้อนี้มันถูกหรือผิดนะครับถ้าถูกก็คือนักเรียนต้องหารลงตัวทุกอันถึงจะถูก อ่ะ ต่อไปครูทดสอบด้วย84นะครับ84หาร2อันนี้เลขคู่หารลงตัวอยู่แล้วเนาะ เอาขึ้นมาอีกนะครับ84หาร2ก็ อันนี้เราทำให้สมบูรณ์แบบก็คือหาผลหารไปเลยนะเรียนนะ2 4เป็น8 2 2เป็น4อ่ะลงตัว ดูก็ใส่คอมมาไว้นิดหนึ่งนะครับเนาะ ต่อไป84หารด้วย3นะครับ3 3อะไร3 2เป็น6 3 8 24อ่ะลงตัวอีกแล้ว84หารด้วย4 4 4 2เป็น8 4 1เป็น4นะครับ ลงตัว84หารด้วย6 6 1เป็น6 7 8 6 4 24อ่ะลงตัว84หารด้วย9 9 3 27 9 4 9 10 เป็น 9 5 4 5 9 6 5 4 9 7 6 3 9 8 7 2 9 9 8 11เจอแล้วเรียน 9 9 81 นะครับจำนวน 9 เศษอะไรครับ เศษ3ส่วน9นะครับลงตัวไหมครับ ไม่ลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับตอบหารไม่ลงตัว ถ้าเราค้นพบเพียง1อันนะครับก็ตอบได้เลยว่าไม่เป็นจริงเพราะว่ามันมีตัวอย่างยกตัวอย่างที่เป็นเท็จมาแค่ตัวอย่างเดียว นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าเท็จเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า84หาร9ไม่ลงตัว เพราะ84หาร9ไม่ลงตัวนะครับ นั่นคือเขียนเพิ่มเติมนะครับ84หารด้วย9เท่ากับอะไรครับเท่ากับ9เศษ3ส่วน9นะครับ วันนี้เวลานักเรียนเขียนตอบนักเรียนเขียนเฉพาะส่วนที่สำคัญนะครับ ครูจะแสดงวิธีคิดทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาข้อ4นะครับอันนี้เป็นโจทย์พื้นฐานว่ามันคิดยังไงนะครับเป็นบวกลบคูณหารเฉยๆนะครับ ให้แสดงวิธีหาคำตอบนะครับ ครูแบ่งนักเรียนในห้องเป็นกลุ่มนะครับกลุ่มละ6คน ได้12กลุ่มพอดีถามว่านักเรียนในห้องนี้มีกี่คน นะครับ แบ่งเป็น6กลุ่มนะครับได้12กลุ่มพอดี นะครับทำยังไงครับนักเรียน ก็แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันก็คือ เอามาคูณกันใช่ไหมครับนั่นเอง โอเคแล้วก็ ทำวิธีทำนะครับครูแบ่งกลุ่มนักเรียน กลุ่มละ6คนนะครับแบ่งได้12กลุ่มนะครับนักเรียนทั้งหมดก็เอา6คูณ12ใช่ไหมครับก็จะได้คำตอบออกมา แบ่งกลุ่มละ6คนนะครับ แล้วก็แบ่งได้12กลุ่ม ต่อมามีนักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับนักเรียนทั้งหมดก็คือ12คูณกับ6 12 6เป็น72นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่1ตอบว่ามีนักเรียน72คนนะครับ72คน นะครับเวลาตอบก็ เรานิยมตอบเป็นเลขไทยเนาะ ข้อต่อมาครับ เชือกยาว75เมตรนะครับ กิฟนำมาตัดเป็นเส้นนะครับยาวเส้นละ5เมตรได้ทั้งหมดกี่เส้น นี่เป็นการแบ่งเท่าๆกันนะครับยาว75เมตรเอามาตัดเป็นเส้นยาวเส้นละ5เมตร ได้ทั้งหมดกี่เส้นก็คือการแบ่งเท่าๆกันคือทำไมครับ ก็คือนำมาหารนะครับอ่ะ วิธีทำนะครับ เชือกยาว5เมตรเนาะเชือกยาวทั้งหมดเท่าไหร่ครับ75เมตรอ่ะ ครูจะเขียนวงกลมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะลบออกทีหลังเพื่อความสวยงามเนาะ กิฟนำมาตัดเป็นเส้นยาวเส้นละ5เมตรนะครับเพราะฉะนั้นจะตัดได้เท่าไหร่ ก็จะตัดได้75หารด้วย5นะครับ5 1เป็น5 6 7 5 5 25นะครับก็ได้15เส้น นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตัดได้15เส้นก็ตอบ 15 เส้น นะครับ เวลาแสดงวิธีทำก็เขียนขั้นตอนแบบนี้นะครับ ครับยกเว้นว่าคุณครูให้ทำข้อสอบ แบบปรนัยนะครับมันก็ทดแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับอันนี้เป็น พื้นฐานนะครับแปลว่าโจทย์ลักษณะไหนแบบคูณหรือหารนะครับซึ่งโจทย์ที่ซับซ้อนนักเรียนจะได้ศึกษาใน episode ต่อไปนะครับเรียนนะ ต่อมานะครับข้อ3แต้วต้องการ บรรจุสบู่เหลวใส่ขวดนะครับขวดละ150มิลลิลิตรจำนวน24ขวด นะครับ บรรจุขวดละ150มิลลิลิตร24ขวดนักเรียนนะ แต้วต้องเตรียมสบู่เหลวอย่างน้อยกี่มิลลิลิตร นะครับเราทดสอบตรงนี้นะ หน่วยเป็นมิลลิลิตรมิลลิลิตรเหมือนกัน ก็สบายเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยไม่ต้องเพิ่มก็นักเรียนอย่าลืมตรวจสอบด้วยบางครั้งโจทย์ที่ซับซ้อนจะหลอกมานักเรียนนะ อ่ะ ก็ลงมือทำเลยนะครับแต้วบรรจุสบู่เหลวใส่ขวดขวดละ150นะครับมิลลิลิตร ต้องการสบู่เหลว24ขวด เพราะฉะนั้นนะครับต้องใช้สบู่เหลว ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น150คูณกับ24ใช่ไหม ก็เป็น24คูณกับ150นะครับ จะได้ผลลัพธ์เดียวกันนะครับนี่นะ24คูณ150นะครับ นักเรียนก็คูณเลย นะครับ อันนี้ก็คูณลงทดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะ24คูณด้วย150อันแรกก็ได้0นะครับหลักต่อมา5 4 20ทด2เนาะ5 2เป็น10ก็เป็น12 1 4ได้4 1 2ได้2นะครับก็บวกลงมานะเรียนนะ0 0 6 3ได้ 3,600 อ่ะตกขอบตรงนั้นนักเรียน 3,600 นะครับ นักเรียนก็จะได้คำตอบคือ 3,600 เพราะฉะนั้นต้องเตรียมสบู่มาอย่างน้อยเท่าไหร่ครับ 3,600 อ่ะมิลลิลิตรนะครับก็ตอบ 3,600 มิลลิลิตร นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานการคิดเฉยๆนะครับว่าใช้วิธีคูณหรือวิธีหารอย่างนี้นะครับ แบบฝึกหัดชุดนี้เป็นพื้นฐานเริ่มต้นนะครับก็หมายความว่าอยากให้เรียนทราบว่าตัวเลข1ตัวนะครับสามารถแยกออกมาเป็นตัวประกอบนะครับให้รูปการคูณกันของตัวเลขได้ ซึ่งต่อไปเราจะเรียนเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับ ข้อที่4นะครับน้ำ ผลไม้100กล่อง นะครับจัดเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งมี4กล่องได้กี่แพ็ค นะครับมี100กล่องจัดเป็นแพ็คแพ็คละ4กล่องนะครับได้กี่แพ็คทำอะไรครับอย่างนั้น ทำยังไงครับนักเรียน เอาไปหารนั่นเองใช่ไหมครับน้ำผลไม้100กล่อง นะครับจัดเป็นแพ็ค แพ็คละ4กล่อง นะครับเพราะฉะนั้นก็จะจัดได้เท่ากับ100หาร4นะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่เราคุ้นเคยเนาะ100หาร4เท่าไหร่ครับ ได้25นะครับนั่นก็คือได้25แพ็คนั่นเอง ก็ตอบจะจัดน้ำผลไม้ได้25แพ็คครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ25แพ็คนะครับ ข้อต่อไปข้อสุดท้ายนะครับข้อที่5สำหรับ episode นี้นักเรียนนะ ป้าต่อย นะครับ ทำขนมตะโก้54ชิ้นนะครับจัดใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันได้18กล่องคำถามถามว่า แต่ละกล่องจะมีขนมตะโก้กี่ชิ้น นะครับ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับป้าต่อยทำขนมตะโก้54ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันได้18กล่องนะครับทำหาจำนวนชิ้นนักเรียน ทำไงครับ ก็นำไป หารเหมือนเดิมนะครับ เพราะเป็นการแบ่งเท่าๆกัน วิธีทำป้าต่อย ขนมตะโก้นะครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ54ชิ้น โอเค จัดใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันจัดได้18กล่องนะครับเพราะฉะนั้น จะจัดแต่ละกล่องจะมีขนมตะโก้อยู่ก็เป็น54หารด้วย18หารด้วย18นะครับนักเรียนอาจจะทดนะครับ อาจารย์ก็ทำเป็นเศษส่วนก็ได้เลยนะ54หารด้วย18อย่างเงี้ย นะครับ29เอาแม่2ก่อน2 2เป็น4 2 7 14 9 1เป็น9 9 2 18 9 3 27เห็นไหมนักเรียนก็ได้3นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบเป็นอะไร กล่องหนึ่งจะมี3ชิ้น นะครับ เพราะฉะนั้นดังนั้นกล่องขนมตะโก้จะได้กล่องละ3ชิ้น เราก็ตอบก่อนนะครับเอาลบเพื่อความสวยงามเลยนะ เราก็จะได้คำตอบว่ากล่องละ3ชิ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์พื้นฐาน นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนน่าจะทำได้อย่างง่ายดายนะครับแบบฝึกหัดชุดนี้ก็เป็นระดับพื้นฐานนะครับ ก็เหมาะสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษานะครับ ระดับประมาณสักป.2 ขึ้นมาน่าจะทำได้เนาะ เป็นยังไงถ้ายังไงครูฝากเป็นกำลังใจนะครับในการ กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปการสอนออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนมาดูนะครับแล้วก็ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็พิมพ์หนึ่งนะครับพิมพ์หนึ่งลงไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับโชคดีครับทุกคน